สวัสดีนะคะ พี่พลอยมาเที่ยวสวนนงนุชค่ะ สวยงามมากเลยโอ้ย beautiful yes beautiful มาจะต้องไปจะต้องไป looking นี่นี่ปีปีปีอันนี้เดี๋ยว go here
Video.
ไป looking สิ สวยมากเลยอ่ะ ไปไป go outside สวยงามมากเลย You no go อ่า no not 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 outside นะ no good นะ not outside นะ
Oh,
yes แต่ว่า no outside นะ no no เนียต้องเนีย
I look, look, video, look.
yes เนี่ยปีเนี่ย ชมช้าง ชมช้าง no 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 outside นะ no outside นะ นี่ banana นี่ โอ้ยสวยงามจังเลยอ่ะ มีช้างด้วย สวนนงนุชสวยงาม คุ้มเลยค่ะ มาเที่ยวนะคะ คนละห้าร้อยนะคะ คนไทยนะ คนไทยคนละห้าร้อยค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวก็จะมีโชว์ช้างด้วย มีรำด้วย พี่พลอยเลือก มี no no outside นะ no นะ no outside no outside เนี่ย no no Give เลย give เลย
พี่ก็มาจับงานถ่ายรูปได้ ก็มาจับงาน
<laughs> Give เลยปี give เลย give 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 ไม่แบ่งกันบ้างแบ่งแบ่งกัน <laughs> ปี ปี No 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 แฟน <laughs>
มันก็